สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทอด ปูนะครับ ปูที่ ผมไปใส่มานะครับ ใส่ตะข่ายมาครับ แต่ก่อนผมจะทอดปู จะทอดหมูยอนะครับ ให้ ลูกผมก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อ ลูกผมไม่ค่อยกินปลานะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ กินตั้งแต่เด็กครับ เปลืองน้ำมันเหมือนกันนะครับนี่ทอด เนี่ย ทอดหมูยอเนี่ย ผมจะทอดอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับผมจะทำการทอดปูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะมาทอดปลาทีหลังนะครับ เพราะว่า ปูนี่มันสุกไวครับ ครับ นะครับ ปลาออกก่อนครับ ปูนี่สุกไวแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวครับเอาออกก่อน ตักใส่เมื่อกี้เนี่ยปนกัน ครับ ก็เพิ่มไฟขึ้นนิดนึงครับ ปูนี่เรา ทอดอย่างเดียวครับ จะหอมๆนะครับนี่ครับ ล้างดีๆทอดนะครับ เนื้อก็ตำนะครับตำตำตำแล้วก็มาทำน้ำพริกครับ แบบนั้นหลายขั้นตอนครับ แบบนี้ง่าย <laughs> ก็ใส่น้ำมันเลยครับ ไม่ได้ทำแบบพิถีพิถันนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ตะข่ายผมมีแต่ไม้ครับเต็มเลย ครับ คือ ปูเต็มเลยครับ ปูนะครับปู ขาดหมดครับตะข่ายดักปลาขาด มันเป็นรูเบ้อเร่อเลย ถ้าถูกปูนี่ครับขาดหมดนะครับ ถ้าใครซื้อใหม่ๆมา <laughs> ไม่ควรใส่ค้างคืนไว้ครับ ถ้าถูกปูนี่ซื้อมาก็ใส่ได้ปีเดียวครับ ทิ้งเลยครับ ซื้อมา อันละ300-400นี่ทิ้งหมดเลยครับ ขาดนะครับ อันนี้ผมซื้อมาหลายปีแล้วครับ 3 ปีละ ผมก็เลยตะโละผมก็เลยเอาไปใส่ ครับ ตะข่ายดีๆผมก็ไม่เอาไปใส่นะครับ เพราะว่ามันขาด ถ้าถูกปลานี่ว่าไปอย่างครับ แต่ถูกปูนี่ขาดหรือก็งูนี่ แล้วก็หอยหนึ่งนะครับ ถ้าถูกหอย ขาดนะครับ นะครับ ทอด ไฟอ่อนๆครับจะหอมๆครับ นี่ทอดปูนะครับ เดี๋ยวปลาทีหลังครับ ปูนาครับ นี่ครับปูนา ถ้าไม่แกะออกถ้ามาทอดทั้งตัวเลยไม่ดีครับ เหม็นนะครับ เหม็นขี้เหม็นอะไรไหมก็มีนะครับ คน เอามาทอดทั้งตัวเลย เหม็นขี้ปูงั้นก็เอามาขังไว้ก่อนครับ แต่ขังไม่ได้ครับตาย ครับ กัดกันตายขังได้ คืนเดียว เริ่มติดหม้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ทอดปลาจะมีใหม่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับทอดปู นี่ครับ น่ากินมากเลยครับ ทอดเสร็จแล้วนี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับต่อไปโค้ชจะทอดปลานะครับ นี่ครับกำลังนั่นอยู่ครับ ปลานี่ไม่รู้ว่าจะ เปล่านะครับ จะไหม้ไหมนะครับ รอน้ำมันเดือดนะครับ นี่ครับ ทอดปลานะครับ แต่ว่าถ้าใส่กระเทียมนี่ไหม้นะครับ ผมไม่ใส่กระเทียมนะครับ นี่ครับ ทอดปลานะครับ ปลาที่ผมเอามานะครับ กำลังทอดครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนครับ จะกรอบนะ รอให้มันแห้มๆนะครับ เหลืองๆ ค่อยพลิกนะครับ ไม่งั้นมันจะติดหม้อนะครับ เปิดไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพลิกทีเดียว นี่นะครับ มันจะไหม้ก่อนสุก นี่ครับ เข้ามาดูตาข่ายผมนะครับ นี่ครับ ตาข่ายผม นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวพลิกก่อนนะครับ ติดหม้อไหมครับ น้ำมันก็ไม่น้อยครับ เยอะอยู่ครับ ทอดบ่อยไม่ดีครับ เปลืองน้ำมันครับ <laughs> เว้นวันนะครับ ทอดไข่ไม่เปลืองครับ ทอดไข่ ทอดปลาแห้ง แต่ถ้าทอดปลาสดเนี่ยเปลืองครับ ถ้าใครเคยทำกับข้าวจะรู้นะครับ ว่าเปลืองน้ำมันครับ ผมนี่ทอดบ่อยครับ นี่ครับ พริก ใกล้กรอบแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ